คุณเคยได้ยินคำว่าเจ็ดบาปไหม บาปต้นกำเนิดของความชั่วร้ายทั้งหมด แต่รู้ไหมว่ามีทฤษฎีที่บอกว่าตัวละครในสปอนบ๊อบแต่ละตัว แทนบาปร้ายแรงในแต่ละข้อ สปอนบ๊อบราคะ lust ไม่ใช่แค่เรื่องเพศ แต่คือความหลงใหลเกินพอดี เขารักงานจนแทบบ้า รักเพื่อน รักทุกคนแบบไม่มีขอบเขต แพทริกความขี้เกียจ นอนทั้งวันอยู่ใต้หินกินแล้วก็นอน แถมยังไม่สนอะไรทั้งนั้น มิสเตอร์แครบความโลภ คลั่งเงินระดับเทพ ถึงขั้นเคยขายวิญญาณเพื่อเงินไม่กี่เหรียญ สควิดเวิร์ดความโกรธ โกรธทุกสิ่ง เกลียดงาน เกลียดเสียงหัวเราะของสปอนบ๊อบ และดูจะเกลียดชีวิตของตัวเองด้วย แพลงก์ตอนความอิจฉา ทั้งชีวิตของเขามีเป้าหมายอย่างเดียวคือแย่งสูตรเบอร์เกอร์ของแครบ อิจฉาไปจนตายแต่ว่าไม่เคยชนะ แกรี่ความตะกละ หอยทากที่ดูนิ่งๆ แต่ถ้ามีของกินก็ไม่มีอะไรหยุดได้ แซนดี้ความเย่อหยิ่ง ภูมิใจในความเป็นกระรอกจากเท็กซัส ฉลาดแข็งแกร่ง และมองว่าชาวใต้น้ำยังอ่อนหัด ทฤษฎีบาปเจ็ดประการนี้คนว่ากันว่าอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันคือโครงสร้างลับที่ซ่อนไว้ใต้ท้องทะเลบิกินี่บอททอม